แวดวงการเมืองเวลาถึงช่วงปลายปีเนี่ยทุกรัฐบาลทุกพรรคจะถูกสื่อมวลชนประจำทำเนียบ ตั้งฉายา ตั้งฉายาเขาจะโหวตกันนะฮะคือสื่อมวลชนในทำเนียบเนี่ยเขาจะประชุมกัน แล้วเขาก็โหวตชื่อขึ้นมาแล้วก็ดูว่าชื่อไหนเหมาะสมพร้อมเหตุผลประกอบประเด็นอยู่ตรงนี้นะฮะฉายาเนี่ยส่วนหนึ่งแต่เหตุผลประกอบเนี่ยมันสมเหตุสมผลตามฉายาไหมปีนี้เนี่ย อธิบายฉายากับเหตุผลประกอบตรงไปตรงมาดีนะครับ ล่าสุดฉายารัฐบาลลงเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งวันนี้เนี่ยเมื่อวานสื่อมวลชนสายทำเนียบ ก็ตั้งฉายารัฐบาลว่าพี่คนแรก เหตุผลประกอบก็คือว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีจุดโดดเด่นคือนโยบายรถคันแรกบ้านหลังแรก ด้วยความที่รัฐบาลต้องบริหารงานประเทศมีเงาของพี่ชายพี่สาวพาดผ่านเข้ามา รวมไปถึงปัญหาต่างๆมาจากเรื่องของพี่ เขาบอกทั้งปัญหาเรื่องของบ้านเมืองข้าวของแพงปัญหาปากท้อง เรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็แก้ไขบางอย่างสำเร็จบางอย่างก็ยังไม่สำเร็จ เรียกได้ว่าเอะอะอะไรก็พี่เขาบอกเวลาจะแก้ปัญหาเนี่ย ก็ปรึกษาพี่เอะอะอะไรก็พี่เรื่องของพี่ต้องมาก่อน ต้องมาเป็นอันดับแรก ก็เลยได้ฉายาพี่คนแรก เนี่ยครับคือสมัยประชาธิปัตย์เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่า ประชาชนต้องมาก่อน รัฐบาลชุดนี้สื่อมวลชนทำเนียบก็บอกพี่คนแรกคือพี่มาก่อน เพราะความเดือดร้อนประชาชนมีปัญหาพอๆกับเรื่องของพี่ชายที่อยู่ต่างประเทศ นี่ฉายารัฐบาลอันที่หนึ่งนะฮะ วาทะแห่งปี คำว่าลอยตัวนั้นต่างกับคำว่าไม่รับผิดชอบนี่เป็นวาทะแห่งปีนะฮะ คำพูดนี้มาจากนายกรัฐมนตรีพูดอธิบายชี้แจงประเด็นอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนโยบายรับจำนำข้าวเรื่องโครงการบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านคุณยิ่งลักษณ์นายก ขึ้นกล่าวชี้แจงอภิปรายในที่ประชุมสภากรณีเปิดประเด็นอภิปรายไม่ไว้วางใจ หลังจากถูกกล่าวหาเรื่องความไม่รับผิดชอบลอยตัวเหนือปัญหา เนี่ยครับแล้วก็อธิบายว่าเรื่องลอยตัวเหนือปัญหากับคำว่าไม่รับผิดชอบไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยเป็นวาทะแห่งปีนะฮะ ส่วนฉายาตัวนายก คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ชื่อฉายาปีนี้ว่าปูกันเชียง ปูมาจากชื่อเล่นของนายกชื่อปู ส่วนกันเชียงเนี่ยก็คือตัวปูเนี่ยมันมีกันเชียง และตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย ก็ชื่อเล่นชื่อปู ลักษณะของปูก็คือเดินเซไปเซมาไม่ตรงทางอีกทั้งในการบริหารงานของนายกที่ต้องแบกภาระใบสั่งจากพี่ชายก็คือคุณทักษิณ และพี่สาวก็คือคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือเจ๊แดง แม้แต่คนรอบข้างก็คอยลากไปลากมา ทำงานก็ไม่ค่อยเห็นผลงานเป็นรูปธรรมนัก ได้แต่เดินโชว์ตัวไปโชว์ตัวมาประมาณนี้ เมื่อมีปัญหาทางการเมืองก็มักจะตีกันเชียง ลอยตัวหนีปัญหา ก็เลยได้ชื่อว่าปู่กันเชียงนี่ครับคือกันเชียงหนีปัญหาลอยตัวประมาณนี้นะฮะนายกก็ได้ฉายานี้ไป คุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยได้ฉายากันชนตระกูลชิน ความหมายก็คือเป็นบอดี้การ์ดคอยปกป้องนายกและก็นายใหญ่ โดยเฉพาะคนตระกูลชินวัตรทุกรูปแบบทั้งงานในสภาและก็ม็อบต้านรัฐบาล เดินหน้าชนทุกเรื่องแต่กลัวการแก้ปัญหาภาคใต้ผลงานโดดเด่นคือปราบปรามยาเสพติด ก็เลยได้ฉายานี้ไป ส่วนคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลัง ได้ฉายาลูกไก่ไว้ลาย เนี่ยครับไว้ลายเนี่ยคือแบ่งเป็นสองคำนะฮะ ลูกไก่เนี่ยคุณกิติรัตน์เนี่ยชื่อเล่นชื่อโต้ง คนก็มองว่ามาจากไก่โต้ง แต่ด้วยความที่ประสบการณ์การเมืองน้อยคุณกิติรัตน์เนี่ยยังเป็นได้แค่ลูกไก่ไม่ใช่พ่อไก่ ส่วนไว้ลายเนี่ยมาจากคำที่คุณกิติรัตน์เคยไปพูดในงานสัมมนา ว่าโกหกสีขาวคือกรณีตัวเลขส่งออกต้องตั้งเกินจริงเพื่อให้ดูแล้วมันมีความหวังมีความคาดหวังมีเป้าหมาย หรือที่เรียกว่าโกหกสีขาวก็เลยเอาสองคำนี้มารวมกันคือลูกไก่ไว้ลายก็คือเป็นลูกไก่โกหกสีขาว ประมาณนี้นะฮะ ขูบส่วนพลอากาศเอกสุกรรมพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกลาโหมได้ฉายาตามล่าหน้าหล่อ มีตำแหน่งใหญ่โตครับแต่กลับไม่มีผลงานโดดเด่นเรื่องความมั่นคงก็ไม่ชัด ผลงานประจักษ์อย่างเดียวก็คือตามไล่ล่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายก หน้าหล่อเพื่อถอดยศกรณีหนีทหารเกณฑ์ นอกจากนี้ก็ยังถูกหลานโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก สั่งสอน กรณีข่าวลอบทำร้ายคุณทักษิณทั้งทั้งที่โอ๊คเป็นเพียงเด็กที่ผ่านการเรียนรอดอแต่สั่งสอนคนระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระดับนายพล เด็กเรียนรอดอสั่งสอนนายพล ผลงานไม่ชัด เลยได้ชื่อว่าตามล่าหน้าหล่อเนี่ยครับอันนี้ฉายาสื่อมวลชนทำเนียบตั้งไว้นะฮะส่วนคุณณัฐวุฒิใสเกื้อรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ได้ฉายาไพร่เทียม ไพร่เทียมเนี่ย คือเป็นมาจากคุณณัฐวุฒิเป็นแกนนำนปชขึ้นเวทีปราศัยก็จะมักยกตัวอย่างเรื่องไพร่เรื่องอมาตย์ แล้วก็เปรียบเปรยว่าตัวเองในสภาพเหมือนไพร่ประมาณนี้แต่ที่สื่อมวลชนให้ฉายาไพร่เทียมก็เพราะว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนเดียวในกลุ่มแกนนำเสื้อแดงที่ยังเหนียวแน่นได้เป็นรัฐมนตรีคุณจตุพรเนี่ยไม่ได้เป็น ผลงานคุณณัฐวุฒิก็ไม่ชัดชัดเพียงแค่พูดเก่งทำงานอะไรก็ไม่ชัดเจนดีแต่ปากขณะที่มาเป็นรัฐมนตรีกับใช้ชีวิตและการทำงานลักษณะอำมาตย์ ไม่ต่างจากคำว่าไพร่เทียม ก็คือเป็นไพร่แต่เทียม เพราะว่าทำงานแล้วไม่เหมือนไพร่อะทำงานเหมือนอำมาตย์นี่ประมาณนี้นะฮะ ส่วนคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ ได้ฉายาบุญสุด ที่บุญสุดก็เพราะว่าโครงการจำนำข้าวควรจะเป็นผลงานรัฐบาลกลายเป็นจุดอ่อนถูกทางประชาธิปัตย์อภิปรายไม่ไว้วางใจโจมตี สินค้าก็ราคาแพง มีบุญอยู่ก็เลยกลายเป็นบุญสุดไปนะครับแต่ที่เหนียวแน่นได้ก็เพราะเป็นเด็กเจ๊ดอ เลยอยู่เหนียวแน่น ไม่หลุดตำแหน่งรัฐมนตรีมานี่ฮะ ส่วนคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทย์เทคโนโลยีได้ฉายาดอดันดี เป็นเด็กเจ๊แดงคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ดันมา ผลงานไม่เป็นที่ปรากฏ แต่ไม่เคยถูกปรับออกจากครม.สามารถยึดเก้าอี้ได้เหนียวแน่น แถมล่าสุดยังไต่ระดับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ ชื่อว่ามีแรงดันดีจากเจ๊ดอ เนี่ยครับเลยดอดันดีนี่ ส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการคมนาคม ได้ฉายาโฟร์แมนสแตนบาย เหตุผลคือเขาบอกเป็นรัฐมนตรีน้องใหม่เป็นที่คาดหวังของรัฐมนตรีน้ำดีซึ่งถูกมอบหมายทำงานสารพัดไฟแรงเป็นคนเก่งประกาศไม่ยุ่งการเมือง มีแรงผลักดันด้านงานคมนาคมหลายเรื่องรถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าต่างๆ เป็นรัฐมนตรีที่มีความหล่อล่ำทรมานใจสาว รูปร่างในบึกเลยนะฮะ เลยได้ฉายานี้ไปครอง ส่วนคุณปลอดประสบสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีได้ฉายาปั้นน้ำเป็นทุน ปีนี้เนี่ยผลงานโดดเด่นไม่ชัดแต่รับผิดชอบเรื่องน้ำท่วม ปรับขึ้นเป็นรองนายกตำแหน่งใหญ่ขึ้น ก็เลยได้ฉายาคือเรื่องงบน้ำท่วมเนี่ยเงินมันเยอะนะครับประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านคุณปลอดประสบเข้ามาดูแล ก็เลยถูกตั้งฉายาว่าปั้นน้ำเป็นทุนนี่ฮะคุณปลอดประสบนะฮะคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยได้ฉายาสิงห์สำรอง ความหมายก็คือสิงห์คือสัญลักษณ์ของกระทรวงมหาดไทยแต่เส้นทางการเข้ามาทำหน้าที่ของคุณจารุพงษ์ทั้งตำแหน่งว่าการมหาดไทยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถูกมองว่าเป็นเพียงหุ่นเชิด ไม่ใช่ตัวจริงฉะนั้นเป็นได้แค่สิงห์แต่ตัวสำรอง ก็คือสิงห์สำรอง ประมาณนี้ฮะแต่ละคนกับฉายาเนี่ยโดนกันไปเต็มๆนะฮะ ส่วนกระทรวงวัฒนธรรม มีเหมือนกันนะครับอันนี้กระทรวงนะฮะ กระทรวงวัฒนธรรมได้ฉายากระทรวงวัฒนธรรมว่ากระทรวงแรงเงา นี่ครับตามเหตุผลก็บอกไม่ว่าจะเป็นสมัยของคุณสุกุมลคุณปลื้มคุณสนธยาคุณปลื้มก็ใช้นโยบายเดียวกันและก็ออกงานพร้อมกันหากใครไม่ว่างจะต้องมีคนใดคนหนึ่งไปแทน เป็นเงาของกันและกัน เรียกว่าเป็นกระทรวงแรงเงาคุณสนธยายังได้รับฉายาเป็นรัฐมนตรีไลค์วัฒนธรรม ไลค์คุณผู้ชมเข้า Facebook แล้วกดไลค์เนี่ยนะฮะชอบมีรูปนิ้วมือไลค์เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวว่าการวัฒนธรรมเนี่ยเขาบอกเขาชอบงานวัฒนธรรมเวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกผมรักงานวัฒนธรรมครับ ผมชอบวัฒนธรรม ก็เลยได้ชื่อไปนะฮะรัฐมนตรีไร้วัฒนธรรมเนี่ยครับ เขามีฉายาข้าราชการระดับสูงด้วยนะฮะคือคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่คุ้นแต่เขามีตั้งนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณปริศนาพงษ์ทัศน์สิริกุลปลัดกระทรวงวัฒนธรรมฉายาแมวก้าวสุดท้าย ที่มาที่ไปคือเป็นปลัดที่เหลืออายุราชการเพียงเก้าเดือนหลังจากถูกดองในตำแหน่งระดับสิบมานานสิบปีฮะ อยู่มาสิบปีนะฮะ ดองมาอีกเก้าเดือนก็จะ ก็จะเกษียณแล้ว เลยได้ฉายานี้ไป คุณการุณสุทธิกุล สุทธิภูลนะครับฉายาณสุพรรณเป็นผู้ใกล้ชิดนักการเมืองใหญ่ที่สุพรรณบุรีเขาบอกว่าถูกเรียกขนาดเที่ยงคืนยังต้องไปเลย ก็เลยได้ฉายาณสุพรรณนะฮะนี่ฮะข้าราชการระดับสี่สิบ สี่สิบเอ็ดโดนเหมือนกัน นี่คือสีสันบรรยากาศการเมืองส่งท้ายปีนะครับก็เป็นประจำทุกรัฐบาลทุกปีก็เป็นแบบนี้ครับวันนี้หมดเวลาของไขประเด็นดังนะครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ